สวัสดีครับวันนี้ผมเจ ClassicCar Caravan นะครับวันนี้ได้รับมอบหมายจากพี่เต้นะครับให้พาทุกท่านเข้ามาชมนะครับบรรยากาศ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันแล้วกันนะครับว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับโดยรอบ สดๆเลยนะครับ วันนี้วันที่สิบสี่นะครับสิงหาเพิ่งเลยวันแม่แห่งชาติกัน มาสองวันนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ อันนี้ช่างก็กำลังเก็บงานนะครับส่งคุณสา นะครับ ภายนอกวินเทจ เดี๋ยวดูภายในกันครับ คันนี้นะครับ built-in ภายในใหม่นะฮะภายนอกวินเทจแต่แบบ ข้างในเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย นี้สเปคคุณลูกค้านะครับต้องการห้องน้ำกว้างๆ เครื่องทำน้ำอุ่นบ้านนะครับแบบเดิม นี่เก็บงานนะครับก่อนส่ง นี่คุณลูกค้านะครับเข้ามาดูรถ อยู่กับคุณเต้ของเรานะครับ อ่าเจอตัวพี่เต้สักทีแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับแฟนเพจ
อ่า
นี้อยู่โรงงานครับวันนี้ลูกค้ามาช็อปของที่จะเอาไป ดี ไอ วาย ใส่ในรถบ้าน ก็เราทำ แนะนำนะแนะนำวิธีติดตั้งด้วย ไม่ต้องให้เราทำก็ได้ถ้ามีมีเวลา มี ช่างมีเครื่องมือมีทีมงานเนี่ยผมให้แนะนำแล้วก็ไปติดตั้งเองได้เลยอันนี้กำลังจัดเซตกันอยู่
อันนี้มี part อะไรมั้งครับพี่
ก็ในเซตนี้เดี๋ยวเรากำลังจะทำชุดห้องน้ำกันก่อนเราจัดชุดห้องน้ำกันก่อนน้ำดีน้ำเสียนะครับ black tank fresh tank grey tank นะครับอันนี้ก็เป็นชุด awning awning ไฟฟ้านะครับ ก็มีมีทุกชิ้นนะที่ที่เราทำเนี่ยก็สามารถ ให้ลูกค้าไปติดตั้งเองได้เลยนะครับเดี๋ยวเราสอนวิธีติดตั้งให้
มีลูกค้าโทรมาสอบถามผมเยอะเลยครับ
ครับ
มีรถบ้านอยู่แล้วไม่รู้จะซื้อของที่ไหนครับ
อืม อ่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่โรงงานเราเนี่ยมีอะไหล่ให้ทุกชิ้นนะฮะทั้งมือหนึ่งมือสองด้วยนะ คืออย่างรถเก่าๆเนี่ยคือถ้าก็จะมีรถเก่าๆข้างใน อันนี้คือรถที่อย่างเช่นคันนี้นะฮะอย่างคันนี้เนี่ย คุณลูกค้าก็ ซื้อรถมานะครับแล้วก็เอามาให้ผมช่วยทำระบบน้ำระบบไฟปรับปรุงระบบอันนี้ผมก็ยินดีรับนะฮะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วอย่างนี้ลูกค้าก็ซื้อเป็นคันนี้เป็น All New ตัว Sprinter เลยนะฮะ นี่ก็มีทักษะในการบิวก็ผมจัดเซตให้อุปกรณ์ครบๆจัดเป็นชุด kit นะฮะแล้วก็เอาไปติดตั้งนะฮะพร้อมวิธีติดตั้งนะครับ ตรงนี้ก็ตัว All New Benz นะฮะที่เราจะเป็นวัตถุดิบในการ ทำมอเตอร์โฮมนะฮะตัวรุ่นใหม่ของเรานะฮะ แล้วก็ ปลายปีนี้นะฮะก็เดี๋ยวเตรียมพบกับพวกเรานะฮะที่เส้นเกษตรนวมินทร์นะเราจะมีสาขากรุงเทพมีลูกค้าบอกว่ามันไกลชัยนาทตะคลีมันไกลเดี๋ยวไปใกล้ๆนะฮะเดี๋ยวคอยดูว่าก็จะมีอุปกรณ์ไปขายด้วยมีรถไปขายด้วยมีทีมงาน service ด้วยนะฮะนี่ก็ดูบรรยากาศจริงๆวันนี้เป็นการ บรรยากาศสดๆนะคุณเจ ให้ดูว่าที่โรงงานเราช่วงนี้ก็คึกคักนะฮะไม่ได้เงียบหายไปไหนพอดีมันยุ่งเลยเงียบๆไปหน่อย
จะงงนะทำไมมันดูโล่งๆวันนี้
อ่าอันนี้กำลังจัดรถจัดรากันใหม่มีการส่งรถส่งราอันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งของเรา นะ
นี่นี่
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อโปรเจกต์ที่ เอารถกระบะ นะฮะรถกระบะฮีโน่นะครับ มาใส่ คาราวาน มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างนี้ไม่ไม่ได้ ผมก็จะบอกว่ามันอาจจะดูไม่สวยงามนะไม่ค่อยดูแปลกๆแต่ว่ากับฟังก์ชันการใช้งานนี่มอเตอร์โฮมเลยนะฮะและที่สำคัญมันก็ ประหยัดงบไปได้ไปได้เยอะไปได้เยอะนะฮะเพราะรถคันนึงก็ไม่เท่าไหร่ตู้อันนึงไม่เท่าไหร่ยกใส่กันก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าวิธีการทำเนี่ยมันต้องมีวิธีนะไม่ไม่ใช่ว่าจู่ๆยกใส่ได้เลยนะอันนี้มาปรึกษาผมได้นะ แล้วก็นี่ฮะบรรยากาศในโรงงานเราตอนนี้รถพวกนี้ที่เห็นนี่ก็เดี๋ยวเตรียมรอส่งมอบนะอันนี้โล่งๆก็คือกำลังจัดรถกันใหม่เอารถที่จะส่งออกแล้วก็รถที่เพิ่งเข้ามาเข้ามาอยู่ข้างในแทน อ่ายังไงฝากคุณเจเดิน ดูบรรยากาศรอบๆ
ป้ายแดงนี่เข้ามากี่คันครับช่วงนี้
เข้ามาเรื่อยๆครับรถนี้ช่วงนี้จะเป็นที่ป้ายแดงเดี๋ยวราคาก็ไม่ได้แพงมากราคาป้ายแดงราคาดี มันก็มีลูกค้ามาเดินชมรถอยู่หลายท่าน
นะครับในส่วนป้ายแดงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปนะครับปล่อยไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันภายนอก สวัสดีครับอันนี้เดี๋ยวเรามาแอบดูช่างทำงานกันนิดนึงฮะอันนี้เป็นส่วนของไฟออกแบบนะครับ อ่า ในส่วนนี้นะครับเราก็จะมีทีมช่างนะครับออกแบบตามสเปคนะครับตามรูปแบบ ที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นของในส่วนของช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับสวัสดีครับช่างออฟครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อตัดไม้ครับตัดไม้อ่า built-in นะ เป็นชุดเฟอร์
นี่ก็จะเป็นเก็บงานความเรียบร้อยนะฮะ ช่างก๊อฟสุดหล่อของเรา อ่าฮะ มือสองนะครับ แต่สภาพใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูแอบดูคุณลูกค้าแล้วกันนะ ว่าช่างดีมกำลังแนะนำอะไรคุณลูกค้า
ของของต่างประเทศอ่ะเขาจะมีตัวเต็นท์ที่คุมทั้งคัน แต่บ้านเรามันไม่เหมาะมันร้อน
สวัสดีครับ คุณลูกค้านี่มาจากจังหวัดอะไรครับมาไกลไหมครับวันนี้ มาจากกรุงเทพเลย เดี๋ยวปลายปีนี้เราจะมีข่าวดีนะครับ เส้นเกษตรนวมินทร์ จะได้ไม่ต้องวิ่งมาไกลๆนะไม่ต้องมาถึง
โชว์ซะด้วย
ครับผม
ดีมาก
ติดตามข่าวสารนะครับ ไม่รบกวนคุณลูกค้าแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม
ไอ้ถ้าถ้าถ้ามีรถใหม่มา
คันนี้ป้ายแดงนะครับ
มันก็ราคานี้เหมือนกัน
นี่ก็เป็นรถคุณลูกค้าที่นำมา อัปเกรดนะครับ ติดตั้งเพิ่ม อ่าเดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับครับ วันนี้กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ